บุญมันก็บันดาลได้นะบันดาลให้คนใจเย็นลง แล้วก็จัดสรรครอบครัวให้ดีขึ้น จัดลูกหลานให้เข้าแถว สัมมาคารวะกตัญญูรู้คุณมันไม่ใช่แบบ จัดให้เป็นอื่นอยู่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเราเนี่ยอย่าทิ้งบุญนะครับ สมัยก่อนเมืองไทยเจริญอย่างนี้ไงโอ้อยุธยาเจริญแค่ไหนโยมเจริญมาก อยุธยาสุโขทัยเจริญก็ กรุงรัตนโกสินทร์หลายร้อยเท่า ฝรั่งมานี่โอ้โหตื่นเลยว่าเมืองอยุธยามัน สร้างด้วยทองคำทั้งหมด ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้เท่าอยุธยา เท่าสุโขทัย ประเทศไทยมันเจริญจริงๆนะ แต่นี้คนไทยเราไปเอา อะไรมาใช้เท่านั้นเนี่ย ต่อให้กลับมากตัญญูรู้คุณพ่อแม่รู้จักศาสนาคนไทยจะเจริญอีกโยม ศาสนาทำให้ประเทศไทยเจริญที่สุดในโลก ทีนี้เขาตั้งให้เป็นเวิร์นนะบุดิสเมืองไทยนี่ถือว่าหนึ่งของโลกในทางรวมพุทธศาสนาเป็นฐาน ประเทศไหนก็ไม่สำคัญเท่าดังนั้นทำงานใหญ่ๆต้องมา เมืองไทยเป็น ศาสนิสัมพันธ์แห่งโลก เราใหญ่กับเขานะ ทุกประเทศก็ยอมว่าประเทศไทยเป็นประธานใหญ่ แล้ว ประเทศที่มีพุทธศาสนิกชนเป็นพุทธมาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีพระราชาเป็นพระกษัตริย์ ที่เป็นพุทธก็มีประเทศไทยประเทศเดียว ที่สมบูรณ์ เรามีอะไรบกพร่องโยมทุกวันเนี่ย มันยังหิวอยู่ตรงไหน <laughs> มันยังผิดเพี้ยนอยู่ตรงไหนล่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยที่ วัดสังฆทานนี่ไปอยู่นะไม่มีอะไรโยม ที่สักไร่หนึ่งก็ไม่มีมีหลวงพ่อโตองค์เดียว อาจารย์ไปอยู่พ.ศ. 17นะ ตอนนั้นคอมมิวนิสต์ยังอยู่ ทางรถก็มีแต่มาเดินข้ามเรือไป เราบอกเดี๋ยวจะสร้างให้วัดเนี่ยเป็นอย่างนี้ถ้าคิดจินตนาการว่าเดี๋ยวสร้างวัดให้เป็นอย่างนี้ บางคนเดินหนีเลยไม่มาวัดเลยอาจารย์เพ้อไป บิณฑบาตไม่พอข้าวกินเลย บินได้องค์เดียวสององค์ต้องหนี แต่เรารู้ว่า มันต้องมีคนดีอ่ะ เพราะเรายึดว่ามันต้องมีคนดีคนดีมันต้องมาหาเรา แล้วมองเห็นแต่คนดีอ่ะ ไอ้คนขี้เหล้าเมายามันก็ด่าเราทุกวันเลยนะ ด่าเราทุกวันเป็นอาจมเป็นยังก็ด่าก็เราก็คิดว่าคนขี้เหล้าเมายาเดี๋ยวมันจะหมด คนดีมันจะมาเต็มวัดแล้วเราคิดในแง่ดีไหม เดี๋ยวคนดีจะมาเต็มวัดเดี๋ยวถนนหนทางมาเดี๋ยว ไอ้ถนนรอบเมืองแต่มาคิดได้เลยนะสมัยนั้นก็ยังไม่คิดวงแหวนนะต่อไปจะเดินเนี่ยถนนหนทางจะรอบประเทศไทยเลย เดี๋ยวจะมีวงแหวนแล้ว บางคนยังงงนะเนี่ยเดี๋ยวจะมีวงแหวนรอบกรุงเทพ เขามาฟังแล้วหลวงพ่อเพ้อไปหรือเปล่าเพราะความมาฐานเพ้อง่ายนะ <laughs> นั่งหลับตาก็เพ้อได้ <laughs> ที่เราพูดไปตรงหมดเลย พอมาหลวงปู่บดามาอีกมาอยู่ข้ามน้ำมา ฉันทุเรียนอยู่3 วัน ต่อไปที่เนี่ยนะวัดสังฆทานเนี่ยคนจะเต็มแน่นมัน เดี๋ยวถนนจะมาถนนจะเจริญมากมายคุยโอ้หลวงปู่นี่รู้เรื่องดี <laughs> คุยกันรู้เรื่องนี้ แล้วลูกศิษย์ก็มารับไป ปู่บดา ไอ้ความ ที่เราไม่ทิ้ง ความกตัญญูนี่เนี่ย เราจึงอยู่ได้ เราดูว่าญาติโยมที่ใส่บาตรเราเนี่ยเป็นคนดี แต่คนที่มาขี้เหล้ามายามาด่าเราเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องต้องอภัยให้เขา พอไปนะครับมันก็เข้ามาเรื่อยๆจากคนพวกนี้เลิกกินเหล้าหมดโยนขวดน้ำลงแต่แม่น้ำเจ้าพระยามาเป็นนายกกันหมดเลย ไอ้คนที่เลิกเหล้าเนี่ยทายกดีอ่ะช่วยสร้างยังไม่เอาตังค์เลย พวกนี้ช่วยหมดเลย พอเลิกเหล้าเราช่วยเราหมดเลย ลูกจะมีลูกเรียนลูกเป็นนายตำรวจนะเป็นนายพันเอกพันโท ลูกเป็นนายพลตรีพลโทกันนะ ลูกเต้าไปดีหมดเลยนะ เพราะก็ มันหล่อเกิดกันนะ มันหล่อเกิดกันกลับมารุ่นหลังมันดีหมดเลย จากที่ ตรงนั้นไม่มีอะไร จากที่ไม่ถึงไร่ มันก็มาคนดีมันเข้ามาเต็มทุกวันมันเต็มระยมสมัยก่อนถือศีลแค่2 คน ทำสมาธิแค่คนเดียวคือพระ เราต้องมองอนาคตอย่างนี้มองอนาคตคนดีเยอะ เราจะ ไปมองว่าคนชั่วเยอะเราไม่เอาไม่ได้ จะมาเลยคิดว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันตรงเราก็ทำไป คิดเนี่ยมันตรง ดีโชคดีที่เราคิดแล้วมันทำได้ถ้าคิดทำไม่ได้เราก็คงเหมือนคน ผิดหวังนั่นแหละ ซื้อที่7 ไร่ซื้อได้เดี๋ยวเราจะ ซื้อต่อไปถึง100 ไร่ ว่าก็ขยายพอได้อธิษฐานว่าถ้าได้7 ไร่จะอยู่วัดต่างๆถ้าไม่ได้7 ไร่จะไม่อยู่แต่เพราะที่ไม่ถึงไร่ พอซื้ออธิษฐานได้ซื้อได้ปุ๊บ ขยายเรื่อยเรื่อยคนก็มาขายเรื่อยเรื่อย ซื้อได้120 ไร่ จากที่ไม่ถึงไร่ เราก็ซื้อตามเจตนาแต่พอตอนหลังๆเนี่ยอาตมาก็หยุด เอาไปซื้อต่างจังหวัดบ้างดีกว่า จะขยายพระไปอยู่ทางโคราชบ้างอะไรบ้าง ก็ไปซื้อข้างนอก ก็เปลี่ยนแปลงไปซื้อทางโค ที่ไอ้ นั่นใกล้ๆกับน้ำตกไทรโยคอะเมืองกาญอะ1,000 กว่าไร่ นั้นไปซื้อตั้งแต่เขื่อนยังไม่เสร็จไปซื้อทีละน้อยเขาขายซื้อไปปลูกต้นไม้ ว่าต้นกฤษณาตอนนั้นชอบกฤษณามากก็ปลูกต้นใหญ่ขนาดนี้ ใช่ พระก็ดูแลอยู่1,000 กว่าไร่ ไปซื้อ ที่เขาให้ก็มีที่เขาขายก็มีแล้วเรารู้ว่าโลกเนี่ยมันเจริญ วัตถุมันเจริญ แต่ว่าคนที่เข้าวัดเนี่ยมันจะมีน้อยเราก็ต้องหาคนที่เข้าวัดอย่างพวกเราเนี่ยไว้ โลกมันก็จะ balance กันไม่งั้นวัตถุมันเจริญจนพวกเรานี่อยู่กันไม่สงบ สังคม มันก้าวหน้าเกินไปใช่ไหมคนเราไม่สงบแล้ว มีครับมีบาร์มีดิสโก้มี อะไรวุ่นวายทุกวันเนี่ยเด็กมันก็ไม่มากับเราแต่พอเราเอาตรงนี้เข้าไปมันเด็กมันก็เปลี่ยนแปลงได้บ้าง ต้องหาที่สงบให้มัน เมืองนอกมันไม่มีแล้วโยมเมืองนอกอะที่สงบอย่างบ้านเราเนี่ยมันหาไม่ได้แล้ว แต่เมืองนอกตอนนี้เขาก็จัดคอร์สนะที่จะมาไปเดือนปีละครั้งเนี่ยเดือนเนี่ยเขาจะจัดคอร์สตามบ้านคน ปีนึงก็จะมีคอร์สเราก็ไปสอน3 วัน7 วัน 5 วัน เขาจะมานั่งกันอย่างเงี้ย สอบอารมณ์กันทุกวันวัน แต่เขานั่งกันอย่างเดียวนะเขานั่งเดินนั่งเดินเขาไม่คุยกัน พวกฝรั่งก็สนใจมาก เขาคิดว่าคนไทยเนี่ย เป็นเมืองที่ น่าอยู่และมีบุญกุศลเยอะเขาก็อยากได้พระเราไป เราก็ไปช่วยเขาได้แค่ปีละเดือน คนฝรั่งชอบนั่งสมาธิ ถ้าสอนสมาธินี่คนฝรั่งชอบมาก สอนเดินจงกรมสมาธิ ถ้าไป อะไรไปชวนเขา ร้องรำทำเพลงนี่เขาไม่เอาแต่ถ้าเรื่องสมาธิทุกคนรู้จักหมดเลย งั้นพวกเราคนไทยนี่โชคดีนะโยมนะมีบุญแล้วนะแต่ว่าทำไงสังคมเราจะมีพวกปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมที่ว่า รู้จักตัวเอง ที่ไม่เข้าไป ใช้อารมณ์กับลูกหลานตัวเอง นะไม่ไปทะเลาะลูกหลานตัวเองถ้าปฏิบัติธรรมไม่ทะเลาะลูกหลานนะไม่ไปโกรธไม่ทะเลาะลูกหลานตัวเอง เป็นพระให้ลูกหลานไหว้ เป็นพระให้ลูกหลานไหว้ คือไม่ทะเลาะกับลูกหลาน ปฏิบัติธรรมเหมือนนานาบริการเศรษฐี ปฏิบัติธรรมเหมือนนางวิสาขา พาลูกหลานเข้าวัดพาลูกหลานไปสวรรค์หมดนี่ คนไทยต้องเป็นอย่างนั้น และจึงจะเจริญ เราอยากช่วยคน คนนี่ยังหลงไหลในโลกใบนี้อีกเยอะไม่เข้าใจพุทธเจ้าเยอะ ยังสำคัญตนผิดอยู่เยอะ บางคนสำคัญตนผิดเป็นอัตตาตัวตนอัตตานี่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ยังยึดมั่นถือมั่นตัวเองว่าเก่งตัวเองไม่ตายไม่เจ็บ จึงแข็งแรงเนี่ยเขาเรียกเป็นอัตตา พระเจ้าจะบอกให้พิจารณาตัวเองเป็นอนัตตาว่าร่างกายของเราเนี่ยอาศัยพ่อแม่มาเกิดแล้วต่อไปเราก็คืนให้แม่ธรณีเราไม่มีอะไรเป็นของเรามี ศีลสมาธิปัญญานั้น พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พวกเราคนไทยเราเนี่ย โชคดีนะมีพุทธศาสนาเนี่ยคุณฟื้นฟูมาเถอะ เราลองเจริญอยู่ตรงนี้แหละ เจริญอยู่ที่บ้านเรานี่แหละ อย่าไปคิดว่าบ้านเราไม่เจริญ อย่าเกลียดกันอย่าทะเลาะกันอย่าแบ่งเราต้องกายนาวยาววาวหนาหนึ่งคืบกว้างกำมาตยา เราไม่มีอะไรลอกหนังเราก็ไม่มีอะไรมีแต่เนื้อเนื้อก็เป็นขี้โครงร่างกายเราจะมีอะไรมีสีอะไรก็ ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมไม่มีอะไรเป็นของวิเศษ บุญอะไรวิเศษ อย่าไปรอช้าโยม นะ สวดมนต์ภาวนาให้เป็น แล้วจะได้นึกสิ่งที่ตัวเองชอบไป